You're listening to Bangkok Bank SME เกาะติดกระแสค่าเงินและเศรษฐกิจรอบโลกใน The Treasury Talk ทุกวันจันทร์ที่ หนึ่ง และ สาม ของเดือน The Treasury Talk สัปดาห์นี้ติดตาม Fed ส่งสัญญาณเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยครั้งใหญ่ จนกว่าจะคลายกังวลประเด็นเงินเฟ้อ กดดันทุกสินทรัพย์ถูกเทขาย เงินไหลเข้าดอลลาร์ ดึงบาทกลับมาอ่อนค่ารอบใหม่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Treasury Talk กับผมสกุลบุญดีสกุลโชค ที่เราจะมาอัปเดตสถานการณ์เกี่ยวกับค่าเงิน แล้วก็เศรษฐกิจรอบโลกเช่นเคยนะครับ ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาแน่นอนสิ่งที่ตลาดจับตามองเนาะก็คือการประชุม Jackson Hole ซึ่งในการประชุม Jackson Hole เนี่ยเป็นถือว่าเป็นการประชุมที่สำคัญเลย โดยที่ปกตินะครับคุณผู้ฟังในการประชุม Jackson Hole เนี่ยทางธนาคารกลางเขาก็จะใช้เวทีนี้ในการที่จะอธิบายถึงความจำเป็นในการดำเนินนโยบายทางการเงิน แล้วก็จะใช้เวลาสักเกือบๆประมาณ สามสิบ นาทีถึงชั่วโมงหนึ่งได้ แต่รอบนี้มีเซอร์ไพรส์นิดนึงก็คือทางท่านประธานเฟดเจอโรม พาวเวลเขาก็บอกว่าเขาอะพูดสั้นๆนะเขาขอพูดสัก แปดถึงเก้า นาทีเอง และก็ในช่วง แปด นาทีนี้นะครับทางเจอโรม พาวเวลอะก็ย้ำว่าเขาอะจำเป็นที่จะใช้เครื่องมืออย่าง forcefully เขาจะใช้เครื่องมืออย่างจริงจัง เพื่อที่จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยกลับมาอยู่ที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ ซึ่งไอ้ตรงเงินเฟ้อที่จะกลับมาอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทางพาวเวลเขาย้ำว่ามันยังอีกยาวไกล ปัจจุบันนะเงินเฟ้อยังอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันจะน่าจะใช้เวลาอีกยาวนาน และเขายินดีจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง ขึ้นแรง และไม่ใช่ขึ้นแรงอย่างเดียวนะครับ คุณผู้ฟังขึ้นแล้วค้างคงไว้ด้วย ให้มันอยู่ในระดับสูง เพื่อที่จะให้เงินเฟ้อทยอยที่จะปรับตัวลดลงมา แล้วก็ทางพาวเวลเขาก็ออกมายอมรับเองแหละว่าไอ้การขึ้นดอกเบี้ยที่เขากำลังจะทำมาสุดท้ายมันจะก่อให้เกิด pain ไปที่ household and businesses ก็คือภาคธุรกิจแล้วก็ภาคครัวเรือน แต่เขาใช้คำว่า some pain ก็คือความเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆ สิ่งที่เขาย้ำนะครับ ก็คือเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรเลย ขึ้นดอกเบี้ยช้าๆ แล้วก็ขึ้นน้อย สุดท้ายที่สุดนะเงินเฟ้อมันก็จะควบคุมไม่ได้ แล้วตรงนี้แหละครับ มันจะก่อให้เกิด pain เหมือนกัน แต่เขาใช้คำว่า greater pain ก็คือเป็นความเจ็บปวดที่ใหญ่กว่าการขึ้นดอกเบี้ยที่เขากำลังจะทำนี้ มาถึงตรงนี้นะครับ ก็เลยอยากชวนให้คุณผู้ฟังดูว่าตัวเลขเงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมา มันค่อยๆลดลงมา โดยที่ปรับตัวต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ด้วย ตัวเลขล่าสุดก็คือที่ประกาศเดือนสิงหาคมออกมาเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าที่เขาคาดที่ แปดจุดเจ็ด แล้วก็ต่ำกว่าพีเรียดก่อนหน้าที่ เก้าจุดหนึ่ง ตัวเลขเงินเฟ้อที่ลดลงเนี่ยก็ทำให้ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ ตลาดก็ค่อนข้างเชื่อว่าในที่สุดเนี่ยเฟดเองคงที่จะไม่สามารถที่จะขึ้นดอกเบี้ยได้อย่างรุนแรง แล้วก็ไม่สามารถที่จะคงดอกเบี้ยไว้นานมากหรอก เพราะว่าสุดท้ายที่สุดนะพอแรงกดดันเงินเฟ้อมันลดลง แล้วก็เศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวลง เฟดเองก็อาจจะต้องถอดใจ ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าทางเจอโรม พาวเวลก็เลยใช้เวทีนี้ใน แปด นาทีเนี่ยย้ำไปที่ตลาดคล้ายๆกับคุณครูเนาะที่ว่าดุนักเรียนนิดนึงบอกว่าที่ตลาดคิดว่าเฟดน่ะจะผ่อนคลายบ้างเนี่ยตลาดน่าจะคิดผิดแล้วก็ย้ำ message เดิมๆว่าเฟดน่ะจะเอาจริงถึงแม้ว่ามันจะเกิดความเจ็บปวดขึ้นบ้างเพื่อที่จะต่อสู้กับเงินเฟ้อ หลังจากที่ทางเจอโรม พาวเวลส่งสัญญาณแบบนี้ออกมาก็ทำให้ตลาดค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้วก็แน่นอนแหละมันก็ส่งผลกระทบกับราคาสินทรัพย์ทั้งหมดเลยโดยที่ตลาดพันธบัตรนะตัวผลตอบแทนนะปรับเพิ่มสูงขึ้นมาค่อนข้างเยอะ อยากชวนให้คุณผู้ฟังดูนะครับว่าในการประชุมธนาคารกลางครั้งถัดไปในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนก่อนที่จะมีทางแจ็คสันโฮลเนี่ยนะครับเขาก็คาดกันว่าเฟดน่ะจะขึ้นดอกเบี้ยจุดห้ากับจุดเจ็ดห้าก็ยังมีสองเสียงอยู่โอกาสที่จะขึ้นจุดเจ็ดห้ามีไหมก็มีแต่ยังไม่เยอะแต่ล่าสุดหลังจากที่ทางเจอโรม พาวเวลได้ส่งสัญญาณตรงนี้ออกมาโอกาสที่ตลาดคาดว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้นะครับพุ่งขึ้นไปถึง เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยแปลว่าตลาดโดยส่วนใหญ่เชื่อแหละว่าในการประชุม ยี่สิบเอ็ด กันยายนเนี่ยเราได้เห็น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แน่ๆเพื่อที่จะมาหยุดตัวอัตราเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูงแล้วก็นอกจากทางเจอโรม พาวเวลที่ออกมาพูดในแจ็คสันโฮลแล้วเรายังเห็น เอฟ โอ เอ็ม ซี Member นะครับคณะกรรมการกำหนดนโยบายทางการเงินออกมาพูดในลักษณะ message คล้ายๆกันกับทางเจอโรม พาวเวลไล่มาที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งนะครับก็คือจอห์นวิลเลียมเป็นประธานเฟดสาขานิวยอร์กแล้วก็เป็น Vice Chair ด้วยเขาออกมาพูดว่าเขามีความจำเป็นสนับสนุนให้เฟดน่ะขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็จะต้องใช้เวลาอีกยาวนานเลยแหละที่จะปรับดอกเบี้ยขึ้นไปแล้วก็ให้ดอกเบี้ยขึ้นไปอยู่เหนือระดับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถัดมาเรายังได้เห็น เอฟ โอ เอ็ม ซี Member อีกท่านหนึ่งที่พูดถึงว่าเฟดน่ะจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อแล้วความเห็นส่วนตัวของเขาก็คือทางคุณลอเรตต้าเขาบอกว่าเฟดน่ะน่าจะต้องขึ้นดอกเบี้ยไปถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เลยในช่วงต้นปี สองห้าหกหก แล้วก็คงดอกเบี้ยนี้ไว้อีกระยะหนึ่งด้วยซึ่งการคอมเมนต์ของกรรมการกำหนดนโยบายทางการเงินที่ออกมาให้เป็นในทิศทางเดียวกับทางเจอโรม พาวเวลก็ยิ่งส่งผลทำให้อัตราดอกเบี้ยปรับเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็แน่นอนทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยที่ Dollar Index ก็ปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า แล้วก็ถือว่าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมากสำหรับค่าเงินยูโรก็หลุด parity อีกครั้งหนึ่งก็คือต่ำกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ไปอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์แล้วก็ที่สำคัญก็คือค่าเงินเยน ค่าเงินเยนก็ปรับตัวอ่อนค่าลงสูงสุดไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เยนต่อดอลลาร์ แน่นอนตรงนี้ก็ส่งผลกระทบมาที่ค่าเงินบาทของเราเหมือนกันนะครับ โดยที่บาทของเราก็อ่อนค่าลงตามค่าเงินสกุลภูมิภาคไปอยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ ถือว่าปรับตัวอ่อนค่าลงมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เกือบจะเรียกว่าอ่อนค่าที่สุดในรอบตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา นอกเหนือจากตรงนี้เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีตัวเลขที่สำคัญก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรตัวนี้เป็นสิ่งที่ตลาดเขาติดตามดูแหละว่ามันจะออกมาแย่ลงมากไหม ถ้าแย่ลงก็อาจจะทำให้เฟดน่ะไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยแรงขนาดนั้น ปรากฏตัวเลขออกมาค่อนข้างใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดการณ์อยู่ที่ สาม สนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตำแหน่ง แล้วก็อัตราการว่างงานอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยโดยภาพรวมตัวนี้เราก็จะเห็นว่าตลาดแรงงานนะก็คงเริ่มชะลอตัวลงบ้างหลังจากที่ทางธนาคารกลางเขาเริ่มขึ้นดอกเบี้ยเพื่อจะหยุดความร้อนแรงของเศรษฐกิจไอการขึ้นดอกเบี้ยตรงนี้มันก็เป็นไปตามอย่างที่ทางคุณเจอรัมพาวเวลเขาพูดเนาะว่ามันคงจะเกิด pain ในความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับภาคธุรกิจแล้วก็ภาคครัวเรือนแต่เขาก็ย้ำอะเนาะว่ามันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นถ้าปล่อยให้เงินเฟ้อมันควบคุมไม่ได้มันก็จะส่งผลกระทบมามากกว่าเพราะฉะนั้นถัดไปนะครับสิ่งที่เราต้องติดตามมองต่อก็คือตัวเลขเงินเฟ้อแหละที่จะออกมาว่าจากนี้ไปอ่ะมันจะค่อยๆลดลงมาขนาดไหนซึ่งตัวเลขเงินเฟ้อที่จะออกมาก็คือวันที่สิบสามกันยายนตลาดก็คาดกันว่าน่าจะอยู่ประมาณ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทรงตัวจากช่วงก่อนหน้ายังไงก็ดีตรงนี้คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดส่วนตัวนะครับผมมองว่าตรงนี้มันก็คงจะเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าการชักเขย่อกันเนาะระหว่างธนาคารกลางกับตลาดโดยที่ตลาดน่ะก็คงพยายามที่จะมองดูแหละว่าหลังจากที่เฟดน่ะขึ้นดอกเบี้ยมารุนแรงขนาดนี้ตัวอัตราเงินเฟ้อมันอาจจะมีชะลอตัวลงมาบ้างทุกๆครั้งที่ออกมาต่ำกว่าการคาดการณ์เล็กน้อยหรือว่ามีการส่งสัญญาณที่ชะลอตัวลงตลาดก็คงจะพยายามตีความกันว่าเฟดน่ะจะถอดใจไหมแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวเลขการจ้างงานถ้าเกิดออกมาต่ำกว่าคาดเมื่อไหร่ก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ตลาดน่ะก็คงจะเหมือนเดิมแหละก็คงจะคิดว่าเฟดจะถอดใจอีกแต่ยังไงก็ดีตรงนี้มันเป็นการชักเขย่อกันเพราะว่าทางธนาคารกลางเองก็คงจะต้องออกมาย้ำเรื่อยๆว่าเขาเอาจริงเอาจังในการต่อสู้กับเงินเฟ้อเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญของเงินเฟ้อคือความคาดหวังของเงินเฟ้อหรือที่เราเรียกว่า inflation expectation ถ้าเกิดทางธนาคารกลางปล่อยให้เงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นหรือว่าคงที่อยู่ในระดับสูงอยู่นานเช่นปัจจุบันเราบอกเงินเฟ้ออยู่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่มองไปข้างหน้าเกิดเงินเฟ้อค่อยๆทยอยลดลงมาแล้วแหละเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่เขาว่าไม่ได้ทำอะไรปล่อยให้เงินเฟ้อมันอยู่ประมาณนี้อยู่เรื่อยๆ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดก็จะมองว่าเออธนาคารกลางก็ไม่ได้เอาจริงเอาจังสุดท้ายที่สุดนะตัวเงินเฟ้อมันก็อาจจะพุ่งกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งได้เหมือนในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ธนาคารกลางกังวลมากก็คือความคาดหวังของเงินเฟ้อเขาใช้คำว่าถ้าเราจะจัดการเงินเฟ้อให้ราบคาบเนี่ยเราต้องกำจัดเขาเรียกว่ารากเหง้าของเงินเฟ้อให้หมดเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาคงจะต้องออกมาให้ message อย่างต่อเนื่องนะครับว่าเขาเอาจริงแล้วก็คงดอกเบี้ยสูงอยู่นานไอการชักเขย่อกันที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างตลาดกับธนาคารกลางก็คงจะทำให้ตลาดการเงินไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยนะครับตลาดอัตราแลกเปลี่ยนมีความผันผวนไปอย่างต่อเนื่องไปอีกหลายๆเดือนเลยนะครับและนี่นะครับก็คือความเคลื่อนไหวของตลาดการเงินรอบโลกนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้แล้วก็ในช่วงท้ายนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าตลาดเงินนะจากนี้ไปมันคงมีความผันผวนมากๆเพราะฉะนั้นการป้องกันความเสี่ยงสำหรับผู้ประกอบการก็ยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างต่อเนื่องแล้วก็เราคงต้องติดตามการชักเขย่อกันระหว่างธนาคารกลางกับตลาดแล้วก็ติดตามสัญญาณตัวเลขเศรษฐกิจที่จะออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โดยที่คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวแล้วก็ความเคลื่อนไหวต่างๆของเศรษฐกิจค่าเงินรอบโลกจาก Bangkok Bank SME Podcast ได้ผ่านทาง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube ของทาง Bangkok Bank SME ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อน สวัสดีนะครับ